ต้องย้อนเวลาไปเมื่อสองปีก่อนเลยก่อนที่จะมีโอกาสได้ทำงานชิ้นนี้ พอดีไม้ในป่าปลูกในไร่เชิญตะวันยืนต้นตายอยู่ พระอาจารย์ใหญ่ก็คือท่านบอกท่านมีดำริว่า คุณชาตะลองดูซิว่างานไม้ชิ้นต้นนี้ เขาหมดอายุขัยแล้วนะทำอะไรได้บ้างนอกจากที่จะไปทำโต๊ะทำต่างๆพระอาจารย์อยากให้เขามีคุณค่ามากกว่านั้นผมก็นำแนวความคิดของพระอาจารย์มาออกแบบเป็นสเก็ตเริ่มต้นเป็นการผมอยากทำงานประติมากรรมไม้เป็นชิ้นแรก ต่อมามีโอกาสอันดีทางผมได้ครับคัดเลือกจากทางสสรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับให้ผมได้ได้ร่วมกระบวนการของการสร้างสรรค์ผลงาน ในโปรเจกต์ของ Thailand Biennale เชียงรายซึ่งเป็นโอกาสอันดีมากที่ผม นำสเก็ตเดิมมาต่อยอดทางความคิดโดยได้แนวรับแนวคิดจากท่านพระอาจารย์ ท่านก็ให้แนวคิดว่าเออไม้มันตอนนี้มันเป็นสี่ต้นอ่ะ คุณชะตาน่าจะทำอะไรบ้างเกี่ยวกับธรรมะหรือเรื่องเล่าที่จะได้บอกเล่าผู้คนได้ต่อไปเป็นความยินดีอย่างยิ่งเลยที่ผมสร้างสรรค์ผมอยากเล่าเรื่องธรรมชาติพอดีแล้วก็พระอาจารย์ท่านจะได้เล่าเรื่องธรรมะ ซึ่งธรรมชาติกับธรรมะเนี่ยมันสอดคล้องกันอยู่แล้วและตรงนี้เองไม้ที่ยืนต้นตายในป่าปลูกชันตะวันเนี่ย มันเป็นบุญหมายอันดีว่าพระอาจารย์พูดไว้ได้น่าน่าฟังอย่างมากเลยนะครับว่าบอกว่าต้นไม้ทั้งสี่ต้นเนี่ยเขาตายเพื่อปลุกให้คนตื่นซึ่งเป็นคำที่ผมเอาดีใจมากๆเพราะว่าผมมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่านิพพานเมืองแก้วก็มาจากเรื่องของอริยสัจสี่นะครับเรื่องธรรมะเนี่ยพระอาจารย์แน่นอนท่านจะมีโอกาสได้เล่าเรื่องต่อไปนะครับผมเองก็พยายามจะสื่อสารเรื่องธรรมชาติกับสังคมที่เราเป็นอยู่ก็คือแน่นอนไม้สี่ต้นเนี่ยอายุรวมกันมากกว่าเกือบจะพันปีมากกว่าจังหวัดเชียงรายที่ซ้ำไปที่ก่อตั้งเมืองมาเพราะว่าตอนนี้แต่ละต้นถ้านับรวมก็คือมากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบปีเพราะฉะนั้นมันธรรมชาติเกิดก่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นมนุษย์ผู้อยู่อาศัยแล้วก็ทีนี้เราควรจะใช้ธรรมชาติอย่างมีคุณค่าตรงนี้เป็นหมุดหมายอีกอย่างหนึ่งที่จะเล่าเรื่องนอกจากธรรมะกับธรรมชาติพระอาจารย์จะมองเห็นว่าสิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนอตรงนี้ก็คือรูปแบบของ เศษวัสดุ ที่เหลือจากการสร้างอาคารบ้านเรือน ซึ่งไม้ส่วนใหญ่อะนำไปใช้เป็นลักษณะของไม้แปรรูปต่างๆเนาะรับใช้สังคมไปละขนาดเศษที่เหลือเนี่ยครับเขาก็ยังมีคุณค่าผมอยากจะชูค่าเหลือเป็นเครื่องหมายเตือนเล็กๆว่า เราควรใช้ธรรมชาติอย่างรู้สึก รู้คุณค่าของธรรมชาติตรงนี้เลยเป็นความตั้งใจที่ผมอยากสื่อสารแบบนั้นไปครับผมเห็นรูปฟอร์มรูปทรงของต้นไม้ที่ที่ยืนต้นตายแล้วผมนึกถึงจุดแรกเลยผมอยากให้เขาเกิดใหม่หมายความว่าพลิก พลิกฟื้นชีวิตใหม่
อืม
ผมก็เลยคิดถึงเรื่องของเอ่อ ในทรงถ้ากลับด้านขึ้นมาจะมองเห็นมันเหมือนแจกันดอกไม้ที่เบิกบานเบ่งบานจากรากขึ้นท้องฟ้าเนี่ย เป็นการพลิกชีวิตใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นนัยยะแบบนั้นนะครับอยากให้รู้สึกว่าเออตรงนี้ไม้แม้จะทั้งหมดอายุไขไปแล้วนะเขาจะมีความเงางามมีเรื่องราวมีเรื่องการเวลาที่ที่ที่เขาอยู่ด้วย
อืม
แล้วเรากลับด้านมาเป็น เหมือนแจกันดอกไม้ นะที่งอกงามที่เบิกบานให้กับมวลมนุษย์ต่อไปนะผมคิดอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องย้อนกลับอีกทีต้องกราบขอบคุณ ที่พระอาจารย์ท่านเมตตา นะครับให้ให้ข้อคิดมาว่าในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ครับ
หายใจ ลม หายใจ คน หายใจเป็น สุข เย็นนิรันดร์